เป็นเวลาหลายพันปีแล้วนะครับ ที่มนุษย์สนใจเกี่ยวกับสิ่งลี้ลับนอกอวกาศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัตถุลึกลับที่ตกมายังพื้นโลก หรือที่เรารู้จักกันในชื่ออุกกาบาต มีหลักฐานที่พบว่าประมาณ ห้าพัน ปีที่แล้ว ชาวอียิปต์โบราณได้ใช้เศษอุกกาบาตในการทำเครื่องประดับ และวันนี้ พี เอ็น จี Story จะนำคุณผู้ชมมาพบกับอันดับอุกกาบาตที่แพงที่สุดในโลก อันดับ เก้า อุกกาบาต The Minmat of Skami เป็นอุกกาบาตจากดาวอังคารที่ใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบ บนโลกอายุ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านปี เศษเสี้ยวหนึ่งของอุกกาบาตมีมูลค่าถึง สองแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน ยูโร หรือประมาณ เก้าจุดสาม ล้านบาท โอ้โห นี่แค่เศษเสี้ยวเดียวนะเนี่ย ราคา เก้าจุดสาม ล้านบาท อันดับที่ แปด อุกกาบาตดออากานิ หนึ่งเก้าห้าแปด ลูน่า เป็นอีกหนึ่งอุกกาบาตจากดวงจันทร์ที่ค้นพบในประเทศลิเบียเมื่อปี คศหนึ่งเก้าเก้าแปด อุกกาบาตชิ้นนี้ราคาประมาณ สองแสนแปดหมื่น ยูโร หรือประมาณ เก้าจุดห้า ล้านบาท อันดับที่ เจ็ด อุกกาบาตเชลียาเบน เป็นหินอุกกาบาตที่ตกมายังประเทศรัสเซีย ในเมืองเชยาเบน เมื่อปี คศสองพันสิบสาม และมูลค่าของมันอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นสามพัน ยูโร หรือประมาณ สิบเอ็ด ล้านบาท อันดับที่ หก หินอุกกาบาตสกามิมาเชม เป็นหินอุกกาบาตที่ตกมาจากดาวอังคาร และถูกค้นพบในประเทศไนจีเรีย เมื่อปี คศหนึ่งเก้าหกสอง ก่อนที่จะถูกแยกชิ้นส่วนออกมาประมูลในราคา สามแสนแปดหมื่นสามพัน ยูโร หรือประมาณ สิบสาม ล้านบาท แล้วก็เดินทางมาถึงอันดับที่ ห้า กันแล้วนะครับ หินอุกกาบาต สปริงวอเตอร์ ถูกค้นพบในฟาร์มที่ตั้งอยู่ในประเทศแคนาดา เมื่อปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด หินอุกกาบาตก้อนนี้มีความเชื่อกันว่าอายุน่าจะประมาณราวๆ สี่จุดห้า พันล้านปี และมันสนนราคาของตัวมันอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาท โอ้โห สิบเจ็ด ล้านบาท อันดับที่สี่ หินอุกกาบาต Conception Junction และนักวิทยาศาสตร์ก็ได้เชื่อว่าหินอุกกาบาตก้อนนี้น่าจะเคยเป็นเศษส่วนของดาวเคราะห์น้อยที่อยู่ระหว่างดาวอังคารและดาวพฤหัส และอุกกาบาตชิ้นนี้มีมูลค่า เจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านบาท อันดับที่สาม หินอุกกาบาต เวลแมท เชื่อกันว่าอุกกาบาตเป็นอุกกาบาตที่ก้อนใหญ่ที่สุดที่เคยค้นพบตั้งแต่ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยสอง และมันมีน้ำหนักมากกว่า สิบหก ตัน และมูลค่าของมันคือ แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ยูโร หรือมีมูลค่าประมาณ ยี่สิบแปด ล้านบาท อันดับที่สอง หินอุกกาบาต Main Mass of the Bethlehem มันเป็นอุกกาบาตแร่เหล็กที่มีน้ำหนักแค่เพียงครึ่งตัน แต่มีราคาสูงถึง แปดแสนเก้าหมื่นหกพัน ยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามสิบ ล้านบาท และแล้วเราก็ได้เดินทางมาถึงอันดับสุดท้ายแล้วนะครับ โดยหินอุกกาบาตที่มีราคาแพงที่สุดในโลก ชื่อว่าหินอุกกาบาตฟูกัง โดยมันได้ถูกขึ้นชื่อว่าเป็นหินอุกกาบาตที่สวยและแพงที่สุดในโลก โดยมันมีอายุ สี่จุดห้า พันล้านปี ซึ่งนั่นมันหมายความว่ามันมีอายุมากกว่าหรือเท่ากับโลกของเราด้วยซ้ำไป และมูลค่าของหินอุกกาบาตชิ้นนี้มันมีค่าถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านยูโร หรือตีเป็นเงินไทยประมาณ ห้าสิบเจ็ด ล้านบาท โอ้โห ถ้าดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อครั้งหน้าคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และหากคุณอยากให้เราทำคลิปอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ